อ้าวมาแล้ว สวัสดีครับเจ๊จำปีสวัสดีครับ
สวัสดีบ่าวโทสวัสดีป้านางสวัสดีพี่ค่ะ
โอ้ยเห็นยางมาใกล้ๆตั้งกล้องถ่าเลยได้นี่คิดว่า
มาได้มาได้มาได้
ไอ้ลักษณะนี่มีอยู่คนเดียว
ในโลกที่บ้าบ้า
มา
<laughs> เห็นยางมาใกล้ๆนี่เห็นแต่เงาก็ฮู้แล้ว
แมนบอ
เจ๊จำปีแน่นอนนะครับ
คือความบ้าแมนบอ
นี่พี่น้อง
คือความบ่เต็ม
เธอไปทำงานอยู่ในในตัวเมืองเธอขาวขึ้น
ขาวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ไปเป็นเด็กเมืองค่ะ
เธออยู่แถววัดอะไรนะ
เป็นผู้สาวในเมือง
วัดจริงอีค่ะ
วัดเชียงอีเนาะเธอขาวขึ้น
ไป ไปทำบ้านราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่เนาะสามกว่า
โอ
ว้้าว
ยราคาสามล้านกว่าพี่น้อง
ไงค่ะ
ในในในเมือง
แต่ว่าทรงคนละทรง
คนละทรงค่ะ
ในเมืองศรีสะเกษนะคะเห็นไหม
ในเมือง
บ้านสองชั้น
ไปสองชั้นราคาสามล้านกว่า เจ๊จำปีไปลุยมาอยู่ยังมาแล้วเธอ
บ้านบ้านสองชั้นแบบพ่อใหญ่สร้างโพสต์ในเฟซนั่นบ่
อาจจะประมาณนั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าเจ้านายโพสต์แต่ละวันไม่รู้บ้านหลังไหนบ้างลูก
อืม
หลายแบบ
น้องดูไม่ทันไม่มีเวลาดูค่ะ
ขยันโพสต์มากด้วยนะตอนนี้เนี่ย
ใช่
ขยันจังเลย
เพราะว่าช่วงนี้เจ้านายเดินมอบบ้านทุกๆวันเลยค่ะ
โอ้โห มีส่งมอบบ้าน ต่อไปนี่โปรโมชั่นส่งมอบบ้านต้องแถมรถพร้อมเลยต่อไปนี่
จ้ะ
อื
ตายผู้รับเหมาก็ได้ขายนาค่ะนามูลไหนที่พ่อแม่ให้ก็ขายทำแล้วก็รวย
ม
มอบบ้านแถมรถ
ขึ้นหรือจนขึ้นไม่รู้
มอบบ้านแถมรถให้กับเจ้าของบ้านด้วยแบบนี้
อุ้ยคันรถของเล่นกับพ่อใดอยู่
อย่ามา
คันรถคือเบา
จักรยาน
กัน
โทษนี่ไม่ได้ไหนเบาโทษเลี้ยงพี่หรือยังนี่คันไม่นี่
โอ้ เจบ่ทันเข้ามาอยู่เนาะ เจมาแต่ตัวบ่ทันได้
มาอยู่
พาลูก
หัวใจหัวใจก็มาเลยไหน
เรียกนะ
บ่ทันพาลูกน้องบ่ทันพาทีมงานมาอยู่
มาอยู่พี่เลยสิสิเลี้ยงเบิดปีศีศาจเลย
หัวใจมาก่อนแล้ว
อืม
หัวใจมาแล้วนี่มาพร้อมหัวใจเลยได้นี่
น่า
เจมาซื่อๆเนาะเจ
ไปไปผูกแขนรถเลย
หายหน้าหายตาไปเป็นเดือน
มาได้ผู้แค้นมา
ให้เจ้ไปผูกแขนรถเลย ไปอยู่ในรถ
ไปอยู่ในรถ
นี่ถอยป้ายแดงมาเพื่อรอพาเจ๊หนีแล้วนี่
จะหนีไปไหนคนจะไปทำบานให้น้องดู
หายหน้าหายตาไปเป็นเดือน เอฟ ซีถ่าแล้วถ่าอีกอยู่
พาหนีไปให้ไกลๆ
หนีไปใส่บ่ได้ดอก
เอฟ ซี ถ่าแล้วถ่าอีก
น้องก็เอิญคือเก่า
เอาเอาเอาหมานะหมากับเจ
เอฟ ซี ว่ามักเสียงหัวปะนั่งตุ่มเสียงหัวเจ๊จะปีไม่ได้นะเสียงหัวเราะ
สู้เสียงหัวบ่ได้แม่นบ่
ดกเด็กดกเด็กจนสะดุ้งตื่นตรงหนึ่งกำลังหลับ
พี่ดุกดิกเดี๋ยวแม่มาแล้วนะคะอีกสองวันเจอกัน
ปกติคนอื่นดูมีเขาเอาเป็นเอาตาย
โอเคไหม
เขาจำได้
โอเคนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มามีมา
ลุกดิตื่นเลย
โอ้เพิ่นซื้อยังละบ่โทษนี่
แนมหนาจำได้
น้องก้าวหน้าพารวย
โอ้ยสาธุเด้อน้องเก้าหน้าพา
นี่ให้
พารวย
รวย
ให้ให้เศรษฐีผูกให้ค้รับ
เด อผู้ขาผู้เคสให้รถเบาโทษให้ไปใส่กับแคล้วขาดภัยอันตรายทั้งปวง
นี่ เจ๊จำปีเศรษฐีสิบล้าน
มาให้มั่งให้มีสาธุ
อ่า
ให้หลับให้รวยเด้อนางเอ้ย
พ่อใหญ่สร้างเศรษฐีร้อยล้าน
บอกเป็นตาสั่งเนาะบอกเป็นตาเป็นเป็นตามีแห้ง
เอา
พูดเรื่องจริง
ก็เศรษฐีสิบล้านอนาคตก็สิเป็นเศรษฐีร้อยล้านตามพ่อใหญ่สร้างไป
เออ
หรือยัง
พ่อใหญ่สร้างยัง
มีสั่งคือหยัง
บริษัทมาทำตะกี้
พ่อใหญ่สร้างมา
บอก
เขานั่น
ของมาใส่
ได้ไปคลิป
เออ
เอามือละสองสามคลิป
ก็กาว่าถ่ายพูดผู้ใหญ่ด่วนพูดไปถ่ายผู้ใหญ่ด่วนพูดผู้ใหญ่ด่วนยางสำรวจข้านแล้ว
พ่อใหญ่ดวนเอ
บ่
โอ้
ยพ่อใหญ่ดวน
มา
รู้
เอ้ยมาเด้อ
สองคน
มาพูดผู้ใหญ่ด่วนเขาสำรวจข้านเพิ่นพุ่น
บ่พ่อใหญ่ด้วนให้เพิ่นสำรวจไป เพราะว่า
เพิ่นจะสำรวจข้านเพิ่นเพราะว่าเพิ่นจะเอาลูกน้องมาเพราะว่าเพิ่นก็จะสำรวจงานเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเก็บช่องใดและเพิ่นสิมาตีพางช่องใด
เพิ่น อ๋อเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิได้สามารถ
สามารถเบิ่งได้
รู้ได้ว่าสินำลูกน้องมาจักคน
ผอมลงหรือเปล่าดูเหมือนผอมๆนะ
หอมเหรอทำไมพูดเป็นตาดีใจจัง
ไปไปไปอยู่ในเมืองเธอดูดีขึ้นเยอะเลยเธอเธอ
ผอมลงจริงหรือเปล่า
หนูไม่รู้เหมือนกันนะหนูก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก
แต่เบิ่งคือบ่ คือบ่ไข่คือว่างัน
บอก มันใส่กางเกงแบบนี้ซื่อๆป่ะ
เออใส่ใส่สูทคนละแบบ
มันใส่ชุดคนละแบบซื่อๆดอก
อืม ก็เลยเบิ่ง
อืม
หุ่นแบบ
อ่า
สองวัน
บางๆลง
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบห้าพรุ่งนี้หนูจะให้ช่างมาจับเสียม
อืม
ยี่สิบหกหนูก็จะเข้ามาฉาบ
นาน
โอ
อ่า
นาน้ นานนาน
เอฟ ซีได้ยินแล้วนะคะยี่สิบหกเข้ามาชา
ยี่สิบห้ายี่สิบหกโอ้มื้ออื่นก็สิเอามาสามคน
มาพรุ่งนี้จะได้ช่างมาแค่สองคน เพราะว่าอยู่หน้างานนี้ช่างแค่สองคนค่ะเราต้องอ่านใส่
โอ้ย คือเพลงมาหน่อยเด้อ
เพราะว่าช่างจะมาแค่สองคนก็คงจะเจ็บ จับเสียมเสร็จ
อ่า
สองคนช่างใหญ่สองคนเก็บ เก็บจบพรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็จะฉาบข้างหน้าให้
เอา เอากำแพงด้านหน้าบ้านก่อน
ใช่จะเอากำแพงด้านหน้าบ้านโชว์ก่อน
อ่า โชว์ก่อนนะครับ
เพราะว่าเผื่อเขามาติดพวก
ติด
ราวเหล็กให้
อ่า
อื
เอ
มเห็นไหม
เพราะว่ากำแพงข้างหลังเรายังไม่ทำเพราะว่าเราจะสร้างบ้านอยู่
อื
จ้
ม
เพราะว่าเราทำเสร็จได้มันก็เปื้อนแล้วมันก็จะ
า
อืม
ทำให้เพลงเราเตกเราชำรุดได้
อืม
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่มา
อืมมีเหตุผล
ก็มันก็ดูที่สถานการณ์ว่าถ้าฝนตกถ้าฝนไม่ตกก็เห็นหน้า
ถ้าฝนถ้าฝน
ถ้าฝนตก
มันต้องดูอากาศด้วย
จะไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้แล้วเจ๊จำปีไม่มา
นัดนัดก็ไม่มา
ฝนตกจะมาทำยังไงได้คะ
เห็นน้ำเสียง
มาไม่ได้ค่ะ
เห็นน้ำเสียง
เข้าใจอยู่แต่เรื่องฝนตกอะ
เห็นน้ำเสียงอันคือจะงูนะว่าเขาบอกแบบนี้อีหลี
<laughs>
อันนี้เป็นเสียงพื้นจริงๆตัวจริงเสียงจริง หัวเราะจริง
พี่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 ชอบเวลาเธอพูดสำเนียงเธอน่ารักมาก
มันสิบ่คันแขว
ชอบเวลาบรเวลาเวลา
รอเรือ
เธอเธอเธอคุยกับป้าวันเธอคุยกับป้าวันสิปะ
เวลาเธอพูด
ประวันถูกเลขไหมงวดว่าหัน
ถูกอะไรซื้อศูนย์เจ็ด
ป้าวัน
ซื้อห้าศูนย์เจ็ดมันไปออกห้าศูนย์สี่
ทำไมไม่ซื้อห้าศูนย์สี่
ฮะโซเซ
ถ้ารู้อย่างนี้ก็ซื้อห้าศูนย์สี่แล้ว
ฮะโซเซ
สี่ไปไปดูงาน
ปะ
ไป
ไปชมงาน
ไปกับหัวหน้า
มาค่ะจะพาไปชมงาน ว่าเราจะมาทำยังไงต่อ
ทุกวินาทีเป็นเงิน
ทุกวินาทีเป็นเงินค่ะ
จากลูกน้องมือหนึ่งเอ่อค่าแรงเดือน
ดากนอดากนอ
ค่าแรง ค่าแรงเป็นหมื่นเนี่ยเนาะอันจะปี
จ้าค่าแรงเป็นหมื่นค่ะสอง
ไปละเจจำปีนะครับ ไป เฮ็ดงาน ให้คุณหมออยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ราคาหลังละสามล้านกว่าบาทนะครับ
ผู้สาวเลยถ่ายผู้บ่าวบ้าง
กะหลังจากที่
ผู้บ่าวเดินอยู่ในกำแพง
เขตทางนั้นเคลียร์ทางนั้นได้บางส่วนแล้วนะครับก็จะแบ่งลูกน้องมา
ถ่ายผู้บ่าวบ้าง
จับเสียมกำแพงด้านหน้านะครับมื้ออื่น ถ้าอากาศดี บ่มีฝนนะครับ จะแบ่งลูกน้องมาจับเสียมด้านหน้าเสร็จ มื้อฮื้อก็จะเข้ามาฉาบนะครับกำแพงด้านหน้าให้เสร็จนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ไปด้านข้างนะครับ ด้านข้างแล้วจังค่อยไปด้านหลัง ตามสเต็ปนะครับพี่น้องเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยถ้าเสร็จแล้วก็จะมีการติดลูกกรงนะครับ ติดลูกกรงแล้วติดไฟโชว์นะครับ กำแพงด้านหน้าอาจจะมีป้าย ชื่อ บ้านเลขที่พวกนี้ตามมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องก็ เจ๊จำปีวางแผนมื้อนี้เขามาเบิ่งครับ เขามาเบิ่งหน้างาน พร้อมกับของที่ต้องใส่นะครับ ว่ามีอิหยังต้องสั่งเพิ่มบ่ เขามาวางแผนกับ สั่งด่วนนะครับสองคนส่วนลูกน้องก็ให้เฮ็ดงานอยู่ในเมืองพุ่นละ บ้านคุณหมอนะครับ นี่คือ การทำงานของทีมงานเจ๊จำปีนะครับ มีการวางแผนล่วงหน้ามีการ ไอ้สำรวจงานนะครับทำเองครับ ลงมือเองนะครับ แบบ งานก็จะได้ผิดพลาดน้อยนะครับ เพราะว่าเราลงมือเองเรารู้รู้ว่างานตัวนี้ต้องใส่ส่ำใดใส่คนส่ำใดใส่ของส่ำใดนะครับ ที่ได้ ไอ้ วางแผนได้ถูกนะครับ อ่ะสำหรับผู้ใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่หมุนทักเฟซบ่าวโทนมาครับ เฟซบุ๊กบ่าวโทนนะครับผู้ติดตาม หนึ่งจุดเก้า หมื่นนะครับผู้ติดตาม หนึ่งจุดเก้า หมื่นนะครับพี่น้องถ้าน้อยกว่านั้นคือเฟซปลอมนะครับ เฟซบ่าวโทนนะครับทักมาสอบถามวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนหรือว่าเรื่องเสื่อนะครับเสื่อเจ็ดสีไปหอดไซต์แล้วทักมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวบ่าวโทนจะให้รายละเอียดเนาะครับเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ